สรุปว่าเด็กแม่บ้านเนี่ยเป็นลูกสาวท่านประธานเหรอคะ
ใช่ ที่ฉันพูดเนี่ยเธอเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
เชิญ
ตามมาแล้ว
ว่าไงมด
นายท่านคะ นี่คือตองนะคะหลานสาวของดิฉันค่ะ ที่จะมาทำงานเป็นแม่บ้านนะคะ นี่คือเอกสารของตองค่ะ
สวัสดีค่ะนายท่าน ฉันชื่อใบตองนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า อืม คือบริษัทเราอ่ะตอนเนี้ยกำลังจะมีงาน แล้วฉันก็ต้องการพนักงานเพิ่มพอดี อืม อายเดี๋ยวเธอไปจัดการเรื่องงานที่เราประชุมกันด้วยแล้วก็จัดแจงให้ทุกคนได้รู้ ว่าที่ฉันประชุมในวันนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นก็ไปทำงานกันได้แล้วปะ
ค่ะท่าน ตอง ตองเช็ดดีๆนะลูกเดี๋ยวระวังแตก
จ้าป้า ป้าเหนื่อยไหมจ๊ะ ถ้าป้าเหนื่อยเนี่ยป้าก็ไปพักก่อนก็ได้นะจ๊ะ ป้าทำมาหลายห้องแล้ว
ไหวสิแค่นี้เอง
ป้า ป้าเป็นไรอะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน หนูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ป้าไปพักก่อน
ตอง ป้าน่ะไม่เป็นไรหรอกลูก ป้าไหวนั่งพักแป๊บเดียวก็หายละ
นี่ ทำเสร็จกันหรือยังเนี่ยคะ มัวแต่นั่งเล่นกันอยู่ได้ มันยังเหลืออีกหลายห้องเลยนะที่ยังไม่ได้ทำอ่ะทำเร็วๆหน่อยสิ
ขอโทษนะคะคุณอายพอดีว่าป้าของหนูเป็นลมอะค่ะเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะคะ
โอ๊ยนี่ แหม สำออยจังเลยนะ ป้าก็ทำงานที่นี่มานานแล้วนะ ป้าอยากพักมากใช่ไหม อยากพักก็ลาออกไปเลยสิ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย นี่ รีบๆทำให้เสร็จเร็วๆเลยนะ ถ้าฉันกลับมาแล้วยังไม่เสร็จเนี่ย พวกแกสองคนเนี่ยโดนดีแน่ เร็วๆสิ นั่งเล่นกันอยู่ได้
ไปต้องป้าไป
ป้า
เช็ดไปเช็ดเช็ด
วันนี้จะมีประชุมผู้บริหารด้วย กี่โมงวะเนี่ย ท่านประธานมากี่โมงก็ไม่รู้ เอ้าเฮ้ยตอง นี่ พักแล้วเหรอจ๊ะ เป็นไงบ้างอะนี่กินข้าวเที่ยงยัง
พี่บี คือฉันมีเรื่องอยากจะขอรบกวนพี่หน่อยอะ พอดีว่าป้าของฉันไม่สบาย ฉันต้องการใช้เงินอะพี่ พี่พอจะมีเงินให้ฉันยืมก่อนไหมจ๊ะ
คือ ตองจ๊ะ คือ พี่อยากช่วยนะตอง แต่ ตอนนี้พี่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันน่ะ เงินพี่ก็ไม่รู้ว่าจะพอช่วยตองหรือเปล่า พี่ขอโทษนะตอง
จ้ะพี่ คุณอายคะ ขอรบกวนเวลาส่วนตัวของคุณอายหน่อยได้ไหมคะ
อะไรของแกเนี่ยฮะ นี่มันเวลาพักส่วนตัวของฉันนะ
พอดีว่าฉันอยากจะขอเบิกเงินล่วงหน้าหน่อยได้ไหมคะ
แกจะบ้าหรือไง แกยังมาทำงานไม่ถึงเดือนเลย ที่อยากได้เงินเนี่ย แกก็รอเงินเดือนออกสิ
คุณอายคะ ป้าของหนูไม่สบายนะคะ หนูต้องพาคุณป้าเนี่ยไปโรงพยาบาล หนูขอร้องเถอะนะคะคุณอาย
เฮ้ย ปล่อยฉันนะ อย่าเอามือสกปรกสกปรกของแกเนี่ยมาโดนตัวฉัน นี่ แล้วก็อย่ามาทำตัวน่าสงสารเลย มันไม่มีประโยชน์หรอก ฉันไม่ให้เบิก ไปสิ จะไปไหนก็ไป มายืนอยู่ทำไมล่ะ
เชิญ
ขออนุญาตนะคะนายท่าน นายท่านเรียกหนูมาเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าคะ
อันนี้ เอาไปรักษาป้าเธอ แล้วก็ มีเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาคืน
นายท่านคะ แต่ว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรหรอก ป้าเธอน่ะก็ทำงานกับฉันมานาน ยังไงก็คิดว่าฉันน่ะตอบแทนก็แล้วกัน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะนายท่าน งั้น หนูเอาสร้อยเส้นนี้เนี่ย ให้เป็นประกันนะคะ
นี่สร้อยพี่ไม้นี่ อันนี้สร้อยของเธอเหรอ
ใช่ค่ะสร้อยของหนูเอง ตั้งแต่จำความได้เนี่ย หนูก็ไม่เคยถอดเลยนะคะ ป้าบอกกับหนูว่า มันสำคัญกับหนูมากๆเลยค่ะ
สร้อยเส้นนี้ของเธอจริงๆนะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะท่านประธานที่อายมาสาย ท่านประธานเรียกอายมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นไงบ้างละมด เธอหายดีแล้วเหรอ
ดีขึ้นแล้วค่ะนายท่าน ดิฉันน่ะ ขอขอบพระคุณนายท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาดิฉัน กับหลานสาวของดิฉันนะคะ
เป็นอันว่าเดี๋ยวฉันเข้าเรื่องเลยนะ มด เธอจำสร้อยเส้นนี้ได้ไหม สร้อยเส้นนี้ฉันเคยให้กับสามีฉันไว้ แล้วตอนเนี้ยมันมาอยู่กับเธอได้ยังไง เธอพูดมาสิ
พี่มดครับ
เอ้า ไม้ แกมีธุระอะไรเนี่ย ถึงมาหาพี่ถึงที่นี่ ฮะ
นี่ครับ ผมฝากดูแลลูกสาวผมด้วยนะครับ
ไม้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ แกแอบไปมีเมียตอนไหนฮะ พี่นี่งงหมดแล้ว
คือ ผมแอบคบกันนะครับจนเขาตั้งท้องแล้วก็ คลอดลูกออกมา แต่ทางผู้ใหญ่เขา ไม่ชอบผมครับเขาเลยพากแฟนผมไป ผมทำใจไม่ได้หรอกครับพี่มด ผม อยากจะไปทำงานที่เมืองนอกครับ แล้วแต่เดี๋ยวไงเนี่ยผมจะ ส่งเงินกลับมาทุกเดือนนะครับ
ไม้เองน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ พี่น่ะจะดูแลลูกของเองยังกับลูกแท้ๆของพี่เลยทีเดียว ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
ครับ นี่ครับพี่มด นี่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายนะครับ ถ้าลูกสาวผมโตขึ้นเนี่ย ฝากให้พี่มด ดูแลเขาด้วยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นสมบัติที่ สำคัญมากเลยนะครับ
ไม้ พี่ขออวยพรให้แกโชคดีนะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะไม่เป็นไรหรอกคุณพระคุ้มครองนะ นายท่านคะเรื่องนี้น่ะมันก็ผ่านมา3 ปีแล้วนะคะ ติดต่อคุณไม้ก็ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนคุณไม้เขามาบอกฉันว่า คุณไม้น่ะตายแล้วนะคะตรอมใจตายนะคะนายท่าน
โอ้ พี่ไม้ มด แต่ยังไงอ่ะ ฉันก็ได้เจอลูกแล้ว ฉันน่ะก็ดีใจนะ ที่ฉันได้เจอลูก
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะตอง
ไม่เป็นไรนะเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา ขอบใจเธอมากนะมด ที่เธอน่ะเลี้ยงดูตองมา ให้น่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้ ตองมา มานั่งนี่ หนูอะเอาสร้อยเส้นนี้เก็บไว้นะ เดี๋ยวแม่ใส่ให้
สรุปว่าเด็กแม่บ้านเนี่ยเป็นลูกสาวท่านประธานเหรอคะ
ใช่ แล้วตอนเนี้ยนะ ฉันก็จะให้หนูตองเนี่ย เรียนรู้งานที่บริษัทนี้ทั้งหมด เพื่อที่จะให้แบบบริหารแทนฉัน ส่วนเธออาย เธอน่ะ มาเป็นแม่บ้าน6 เดือน
ได้ยังไงล่ะคะอายเป็นเลขาท่านประธานนะคะ
ก็เพราะว่าเธอเป็นเลขาที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดไง ไม่มีความเมตตาไม่เอื้อเฟื้อและก็ไม่ช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่ลำบาก ตกลงน่ะเธอทำได้ไหม ถ้าเธอไม่ทำเธอก็ลาออกไป ส่วนมด เธอเป็นแม่นม ช่วยดูแลหนูตอง และก็ดูแลความเรียบร้อยของบริษัท
ดิฉันน่ะ ขอขอบพระคุณนายท่านมากๆเลยนะคะ ตอง ป้าดีใจด้วยนะ <laughs>
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ เอาแบบเดิมนะครับ
ได้ค่ะ ลูกค้าไปนอนรอเลยนะคะ
ครั้งก่อนมานวดอ่ะหายเป็นอาทิตย์เลยนวดดีมากเลย
ค่ะ ทางเรายินดีรับใช้ค่ะ
อะไรของคุณเนี่ยเดินดีๆสิ ป้ามดขา
อ้าว
พี่เอาอะไร
เอาเอ็ม100คนครับ
ได้จ้า
ขอฉันขอนมกล่องนึงค่ะ
ได้จ้ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
ป้าหมอจ้า
ว่าไง
ซื้อน้ำเปล่าขวดหนึ่งจ้า
ได้จ้าสักครู่นะจ๊ะ
อ้าวคุณดอง สวัสดีค่ะบังเอิญจังเลยนะคะ
สวัสดีจ้ะ
นี่ พี่รู้จักเขาเหรอ
เอ้า น้องตองอ่ะเขาเป็นเด็กนวดอยู่ลาดพร้าว101อ่ะ
แค่เด็กนวดเองเหรอ
พี่ชอบไปนวดกับน้องเขาบ่อยๆนะน้องเขานวดดีมากเลยนะเดี๋ยววันหลังพี่จะพาใหม่ไปดู
อีไม่เอาหรอกค่ะนวดแบบไหนก็ไม่รู้นวดนาบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉันไม่ไปหรอก
เอ้าไปพูดกับน้องเขาได้งั้นได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวนะนี่ คุณนอกใจฉันเหรอฮะ
ไม่ พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
ใช่ค่ะ ร้านของเราน่ะเป็นร้านนวดแผนโบราณนะคะ นวดแก้เคล็ดแล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะคะ
นี่แกไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลยนะฉันรู้ว่านวดอ่ะมันนวดแบบไหนแต่ฉันขอแนะนำนะถ้าแกอยากจะได้เงินกับลูกค้ามากอ่ะแนะนำไปทำงานที่ต่างประเทศนะจ๊ะได้ทิปเยอะนะไปไหม
นี่คุณ
เอ้าพอแล้วไปพูดกับน้องเขาได้ยังไงแบบนั้นน่ะ ที่เนี่ยคนเยอะแยะอายเขา
เอ๊ะคุณนี่เถียงแทนเหรอฮะ ทำไมมีอะไร ไปเลยฉันไม่อยากจะเห็นหน้าเด็กนวด
เอา เฮ้ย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 เงินค่าเอ็มร้อยฉันล่ะ
อันบ่เป็นหยังหรอกจ้ะป้าเดี๋ยวหนูจ่ายแทนเอง
โอ้ยคอยซื่นใจเลยอีหล่าจังซิตี้
จ้า
โอ้ย สองคนหานี่แหมโอ้ยเนาะ
<laughs>
เอามา20 บาทกับน้ำอีก10เป็น30 เออ
30
เดี๋ยว
เอาน้ำมาก่อนที่ละเจ้าก็ลืมเนาะ
เออลืมตัวกูเท่าละ เอาเดี๋ยวเด้อ
นี่พี่ พี่จะออกไปไหนอ่ะ
พี่ปวดหลังนะ พี่ก็จะไปร้านนวดไง
นี่พี่จะออกไปหานางเด็กนวดคนนั้นใช่ไหม
โอ้ พี่เมื่อยแล้วพี่ก็เหนื่อยทำไมต้องมาหาเรื่องพี่ด้วยวะ
นี่ ถามจริงๆนะพี่ พี่แอบนอกใจฉันใช่ปะพี่พูดมาเลยนะ
เปล่าพี่ไม่ได้แอบนอกใจนะ นี่ถ้าใหม่อยากไปกับพี่ก็ไปได้นะ
ได้ก็ไปสิ
จะตามมาทำไมวะ
สวัสดีค่ะคุณโดม นวดเหมือนเดิมไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณผู้หญิงล่ะคะนวดด้วยหรือเปล่า
ไม่เอาหรอกตั้งแต่ฉันก้าวขาเข้ามาเหยียบที่เนี่ยฉันก็รู้สึกขยะแขยงเต็มทีแล้ว
คุณใหม่ คุณมาพูดอย่างนี้ได้ไง
อ่ะ ก็หรือมันไม่จริง นี่พี่ ถ้าพี่อยากจะนวดนังอ่ะ พี่นวดที่บ้านก็ได้เดี๋ยวฉันนวดให้ ไม่จำเป็นต้องมาเหยียบที่นี่หรอกเสียเงินด้วย แล้วอีกอย่างอะนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ยนวดอย่างเดียวหรือว่าขายด้วยอะ
นี่ คุณจะมากเกินไปแล้วนะคะ
ก็หรือมันไม่จริงอะจ๊ะฮะพูดมาสิว่ามันไม่จริง
มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอกค่ะ หนูตองน่ะเขาเป็นนักเรียนฝึกวิชาชีพที่มาเรียนนวดที่นี่เท่านั้นเองนะคะ
ฮะ จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ อาชีพนวดอ่ะมันไม่ได้เสียหายเลยนะคะ อาชีพนวดอ่ะก็เป็นอาชีพสุจริต ฉันจะบอกอะไรคุณไว้นะคะ ว่าคุณน่ะไม่ควรที่จะไปดูถูกเหยียดหยามใครแบบนี้อีก ทุกอาชีพอ่ะ มันมีคุณค่าของมัน ไม่ว่าจะอาชีพต่ำหรือสูงแค่ไหน ยังไงมันก็เป็นอาชีพ ป้ามดคะ วันนี้หนูขอตัวนะคะ หนูไม่มีอารมณ์จะนวดแล้วค่ะ
ขอโทษนะคะ อาชีพนวดน่ะไม่จำเป็นต้องนาบก็ได้ค่ะ
เห็นไหม คุณทำอะไรเนี่ย คุณคิดอะไรเลยเธอไปขนาดไหนเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้อ่ะ เออ โอเค ฉัน
คุณคิดแบบนี้นะ เหมือนกับการดูถูกน้องเขาด้วย
ก็บอกว่าฉันรู้แล้วไง ฉันขอโทษ ก็ฉันไม่รู้จริงๆนี่
นั่งตรงนี้คิดคิดคิดนึกนึกนึกคิดคิด
ก็บอกว่าสำนึกแล้ว ขอโทษแล้วยังจะมากุ ใครจะไปรู้